สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพไทยและกองทัพกัมพูชาหรือกองทัพเขมรนะครับ ที่กำลังสู้รบกันอย่างดุเดือดใส่กันไม่ยั้งที่รายงานเหตุการณ์ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 นะครับ ที่เป็นการสู้รบของกองทัพไทยและกองทัพเขมรนะครับ และเหมือนกับว่าจะมีประธานาธิบดี donaldtrump มามีส่วนร่วมด้วยนะครับ เพื่อจะให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงนะครับ แต่ฝ่ายไทยเองก็ต้องการความจริงใจจากกัมพูชาหรือเขมรนะครับ หลังจากที่พูดจาตบัดสัตว์อย่างต่อเนื่องนะครับ ปากบอกจะทำอีกอย่างหนึ่งแต่การกระทำทำอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับกองทัพเขมรของฮุนเซนหรือฮุนมาเนตซึ่งเริ่มข่าวแรกนั้น เริ่มที่ประธานาธิบดี donaldtrump นะครับของสหรัฐอเมริกา พยายามจะเจรจากับทั้งผู้นำของกัมพูชาอย่างฮุนมาเนตรวมถึงผู้นำของไทยอย่างนายภูมิธรรมนะครับ ซึ่งก็ได้คุยกับทางฝั่งของทั้งนายฮุนมาเนตและนายภูมิธรรมนะครับ โดยทางฝั่งของฮุนมาเนตก็บอกว่าพร้อมจะหยุดยิงนะครับพี่น้อง ส่วนนายภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเอง ก็บอกว่าพร้อมหยุดยิงเช่นกัน แต่ทางเขมรต้องเป็นฝ่ายที่มีความจริงใจก่อนนะครับ ซึ่ง donaldtrump นั้นพูดกับผู้นำทั้งสองประเทศเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองนะครับพี่น้อง และพอพูดเสร็จปุ๊บ เวลาตีสี่ครึ่งต่อมาเขมรกลับไม่ทำตามคำพูดนะครับพี่น้อง ก็มีข่าวว่าทหารเขมรนั้นเปิดฉากยิงใส่ประเทศไทยนะครับ ใส่พื้นที่ของพลเรือนของชาวไทยเมื่อเวลาตีสี่ครึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าเมินคำพูดของประธานาธิบดี donaldtrump ของสหรัฐอเมริกานะครับ ที่พยายามจะให้ทั้งสองฝ่ายนั้นยุติสงครามนะครับ แต่ฮุนมาเนตนั้นกลับเปิดฉากโจมตียิงใส่พื้นที่ของประเทศไทยในเวลาตีสี่ครึ่งแสดงว่าตบหน้า donaldtrump เห็นนะครับ และไทยก็ไม่ยอมให้เขมรยิงอยู่ฝ่ายเดียวนะครับพี่น้อง จึงได้ยิงตอบโต้ไปจำนวนมากเช่นกันนะครับ ที่กัมพูชาวันนี้เริ่มเปิดฉากยิงด้วยจรวด BM-21 หลายลำกล้องนะครับ บริเวณชายแดนด้านสุรินทร์โซนปราสาทตาควาย ตั้งแต่เวลาตีสี่ครึ่งแล้วนะครับ ซึ่งจากนั้นกองทัพไทยก็ยิงตอบโต้สวนกลับด้วยอาวุธหนักที่กองทัพไทยมีนะครับ อย่างสะสมจนทำให้มีเสียงปืนและลูกระเบิดดังขึ้นจากทั้งทางฝั่งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชา และขยายพื้นที่ไปยังพื้นที่ช่องจอม โดยทหารกัมพูชาได้ใช้อาวุธหนักยิงใส่ฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องทำให้ไทยตอบโต้ด้วยอาวุธหนักอย่างรุนแรงเช่นกันจนถึงตอนนี้ โดยในช่วงเช้าเวลาประมาณ 6:20 น.มีจรวด BM-21 ตกภายในบ้านของประชาชนชาวไทยในพื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ส่งผลให้บ้านหลังหนึ่งได้รับความเสียหาย แต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนื่องจากเจ้าของบ้านและชาวบ้านโดยรอบได้อพยพออกจากพื้นที่ไปก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งก็เป็นความชั่วร้ายของทหารเขมรหรือกัมพูชาของฮุนเซนหรือฮุนมาเนตนะครับ ที่ไม่สู้กันทางทหารแต่กลับมาเอาอาวุธของพวกเขาที่ไร้ความแม่นยำมายิงโจมตีใส่พื้นที่พลเรือนของชาวไทยนะครับพี่น้องอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนที่เป็นอาชญากรรมสงครามนะครับที่เกิดขึ้นจากคำสั่งของฮุนเซนและฮุนมาเนตผู้นำเผด็จการของประเทศกัมพูชาหรือเขมรนะครับซึ่งทำให้ชาวโลกได้เห็นแล้วว่าพวกเขาโหดร้ายแค่ไหนนะครับชั่วร้ายแค่ไหนที่มายิงใส่พื้นที่ของประชาชนชาวไทยแบบนั้นเป็นสิ่งที่ชาวโลกรับไม่ได้แน่นอนและหลักฐานก็มีอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับเต็มโซเชียลมีเดียที่แสดงเห็นว่าทางเขมรนั้นยิงใส่พื้นที่พลเรือนของชาวไทยนะครับซึ่งทหารไทยไม่ยิงใส่พื้นที่ของตัวเองแน่นอนก็มีแต่เขมรเท่านั้นนะครับพี่น้องที่กระทำการอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนแบบนี้นะครับซึ่งคาดว่ากรรมจะต้องตามสนองสำหรับผู้สั่งการให้กระทำการชั่วร้ายแบบนี้ในเร็ววันและข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่กองทัพไทยโชว์ของใหม่อีกแล้วนะครับเอาของใหม่มาใช้ในการสู้รบกับกองทัพเขมรของใหม่นั่นคือรถถังรุ่น VT-4 นะครับออกปฏิบัติการโจมตีใส่ทหารเขมรที่บริเวณอานมานะครับพี่น้องที่เกิดขึ้นจากรายงานของกองทัพไทยนะครับที่ระบุว่ารถถัง VT-4 ของกองทัพไทยที่ซื้อมาจากประเทศจีนออกโรงแล้วนะครับออกไปขยี้ทหารเขมรที่พื้นที่บริเวณอานมานะครับตามรายงานข่าวพร้อมตัดเส้นทางการเติมกำลังหรือการส่งกำลังบำรุงของกองทัพเขมรนะครับหากมีการส่งกำลังบำรุงเข้ามาก็จะถูกรถถังรุ่น VT-4 ของกองทัพไทยวิ่งเข้าไปยิงโจมตีนะครับพี่น้องซึ่งรถถังใหม่ของไทยรุ่น VT-4 ซื้อมาจากประเทศจีนประมาณ 28 คันนะครับและมีมูลค่า 4.9 พันล้านเพื่อนำมาทดแทนรถถังรุ่น M41 นะครับซึ่งมีลำกล้องปืนกว้าง 125 มิลลิเมตรและควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งคันนะครับคาดว่างานนี้กองทัพเขมรได้กินลูกกระสุนปืนใหญ่รถถังขนาด 125 มิลลิเมตรเข้าไปจากกองทัพไทยแล้วก็ไม่น่ารอดแน่นอนนะครับคาดว่าได้มีผลงานของ VT-4 ของกองทัพไทยในการถล่มโจมตีทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของกองทัพเขมรแน่นอนในช่วงบริเวณช่องอานมานะครับตามรายงานข่าวแต่คาดว่าอาจจะมีการปฏิบัติการมากกว่านั้นแน่นอนนะครับงานนี้ก็ต้องรอดูผลงานของ VT-4 กันต่อไปด้วยนะครับและข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่ระบุว่าทางกองทัพไทยได้ให้ประชาชนชาวไทยและทหารไทยนะครับระวังเรื่องการใช้จรวดหลายลำกล้องรุ่น PHL-03 ของกัมพูชานะครับหลังตรวจพบว่ามีการเคลื่อนไหวของจรวด PHL-03 ของกัมพูชาที่ซื้อมาจากประเทศจีนหรือประเทศจีนมอบให้ในช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีสงครามกันนะครับและจรวดลำดังกล่าวนั้นทางสื่อของไทยนะครับรายงานว่าสามารถยิงได้ไกลถึง 130 กิโลเมตรนะครับและทางเขมรหรือกัมพูชา มีจำนวนทั้งสิ้นทั้งหมด 6 ระบบด้วยกันนะครับ แต่ข่าวรายงานเบื้องต้นเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับ ระบุว่าถูกทำลายแล้ว 1 ระบบและยังเหลืออีก 5 ระบบนะครับพี่น้อง และตอนนี้ทางโฆษกของกองทัพบกของกองทัพไทยยืนยันว่า ตอนนี้ยังไม่มีรายงานยืนยันว่าอาวุธดังกล่าวถูกทำลายไปแล้วหรือไม่ด้วยนะครับ แต่ข่าวสารที่ออกมานั้นคือ เป็นงานด้านข่าวที่มีการคาดว่าจะมีการนำอาวุธชนิดนี้มาใช้เท่านั้นนะครับ และอย่างไรก็ตามรายงานฝ่ายไทยมีความพยายามในการตรวจหาอาวุธชนิดนี้ของกัมพูชา แต่ไม่พบนะครับ จึงคาดว่าถูกทำลายไปบ้างแล้วนะครับ ซึ่งท่ามกลางการจับตามองว่ากัมพูชาจะกล้ายิงจรวดชนิดนี้ที่ยิงไกลถึง 130 กิโลเมตรหรือไม่ เพราะฝ่ายไทยก็พร้อมตอบโต้ด้วยลูกยาวจาก DTI 1G รวมถึงปืนใหญ่ซีซ่าและเครื่องบินรบจะปฏิบัติการเชิงลึกเข้าไปในพื้นที่ลึกของประเทศกัมพูชารวมถึงพื้นที่ของกรุงพนมเปญแน่นอนนะครับ หากพบว่ากัมพูชายิงด้วย PHL-03 มาใส่พื้นที่ของประเทศไทยและทำร้ายประชาชนของชาวไทยนะครับ ซึ่งหลายฝ่ายก็บอกว่าควรจะทำลายทิ้งไปเลยนะครับสำหรับ PHL-03 ของกัมพูชาไม่ควรปล่อยให้มาเคลื่อนที่และให้ฮุนเซนนั้นเอามาถูประเทศไทยแบบนั้นนะครับ ซึ่งทางการไทยและรัฐบาลไทยกองทัพไทยก็ทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าพื้นที่ในกัมพูชามันก็กว้างอยู่พอสมควรนะครับ จึงทำให้การทำลาย PHL-03 ของกัมพูชามันเป็นไปด้วยความยากลำบากด้วยนะครับ และคาดว่าอาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นรายงานในภายหลัง หลังจากที่รายงานเบื้องต้นว่าถูกทำลายไป1ระบบแล้วนะครับสำหรับ PHL-03 ของกัมพูชานะครับ ที่เอามาทำร้ายประชาชนชาวไทยงานนี้กองทัพไทยไม่ปล่อยไว้ให้มาเป็นภัยคุกคามต่อประชาชนชาวไทยและประเทศไทยแน่นอน ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับและช่วงนี้แอดมินก็เตรียมพร้อมอยู่ในที่ตั้งนะครับ อาจจะรายงานข่าวสารช้ากว่าช่องอื่นนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ